มีเรื่องของคนขับรถตู้คนหนึ่งชอบผู้หญิงอายุ 40 ปีนะคะคือเห็นว่าเขามีสามีอยู่แล้วก็รอเขาเลิกกับสามี
ค่ะ โอ
ครับ
้
เลิกแล้วก็ตามจีบเทียวไล้เทียวขื่อนะคะทีนี้มารู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ย
ค่ะ
ผ่านไปจากสามีเก่าไม่ได้มาเลือกตัวเองค่ะไปมีสามีใหม่
อ๋อค่ะ
เขาทำอะไร
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะ
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวมาดูเขาทำอะไรนะคะ
ค่ะ
หมดไปเยอะแล้วกูไม่เหลืออะไรแล้ว หมดไปเยอะแล้ว
นี่ค่ะ
รัวเลยนับไม่ทันเลยว่ากี่นัดเอาเป็นว่ารัวรัว
เออ
โมโหมากนะคะผู้ชายคนนี้ไปยิงผู้หญิงอายุ
ยิงอะ
40 ปีพร้อมกับสามีใหม่เขานะคะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปพื้นที่ จังหวัดปทุมธานีค่ะตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะผู้หญิงอายุ 40 ปีเสียชีวิตอยู่ที่เกิดเหตุค่ะสามีถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล ที่เกิดเหตุเนี่ยมีปลอกกระสุนขนาด.38 รวม 4 ปลอกหัวกระสุนอีก1นะคะก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน ไปถามหาข้อมูลสอบถามกันมาเบื้องต้นช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยผู้เสียชีวิตว่าจ้างรถตู้ของผู้ก่อเหตุไปงานแต่งหลานสาวแล้วทีนี้อยู่แถวแถวอำเภอธัญบุรีเนี่ยค่ะพอช่วงบ่ายผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถตู้มาส่งแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาก่อเหตุนะคะทีนี้ผู้ก่อเหตุก็ไปมอบตัวกับตำรวจทางสภ.สามโคกค่ะก็เดินทางไปรับ ตอนที่พาตัวไปสอบปากคำเนี่ย ผู้ก่อเหตุเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้ ทำไมอ่ะการที่เขาไม่รักเราเนี่ย
อืม
มันเป็นเหตุผลในการจะฆ่าจะแกล้งกันถึงขนาดนี้ได้ยังไง
ครับ
เขาเล่าว่าที่ลงมือเพราะหลงรักฝ่ายหญิงรู้ว่าฝ่ายหญิงเลิกกับสามีไปนานแล้วแต่ไม่รู้ว่ามามีสามีใหม่ เพิ่งรู้เมื่อวาน
เยอะยังไง
ทั้งโกรธทั้งหึงหวง
เรารักมาตั้งแต่
ก่อนหน้านี้เปย์ไปเยอะ
อืม
แฟนคนนี้ผมไม่รู้
ให้เงินไปเยอะแล้วเขาถึงพูดตอนที่เขาก่อเหตุเสร็จนะคะว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วนะคะแล้วก็เลยมาก่อเหตุยิงฝ่ายหญิงจนเสียชีวิตค่ะ
อยากจะขอโทษทางครอบครัวไหม
ขอโทษครับ หลอกเรื่องเงินครับ
เรื่องเงินยังไงบ้างเรื่องเงิน เขาเอาเงินเราไปเยอะใช่ไหม เขาให้ความหวังเรายังไงบ้างพี่
ให้ความหวังมันเยอะ
เยอะยังไงที่ว่า
แล้วผมก็รักเขามาก
อ๋อเรารักมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีแฟนคนนี้ใช่ไหม
แฟนคนนี้ผมไม่รู้ผมเพิ่งเจอวันนี้
เพิ่งมาเจอวันนี้ว่าเขามีแฟน
ครับ
ตกใจไหมตอนที่รู้ว่าเขามีแฟน
ตกใจครับผมตั้งสติผมเมาด้วยครับ
มาด้วยอยากจะขอโทษทางครอบครัวไหม
ขอโทษครับ
ขอโทษยังไงบ้างพี่น้อง
ผม อารมณ์ชู้
อืมเนี่ยค่ะ กลายเป็นเรื่องเศร้า
แล้วปลายทางอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่
ค่ะ
ครับ
ได้ครองรักกัน
อืม
คนหนึ่งไม่อยู่แล้วไปเลยไม่มีใครให้ได้มาอยู่ให้เห็นหน้าให้คิดถึงแล้วอีกคนก็คืออยู่ในคุกอย่างเงี้ยเหรอคะเนี่ยคือปลายทางของความรักแบบนี้นะคะ
ครับ